ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Oxygen Not Included นะ ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับ VaneHide อ่า ไปดูอาหารของเรากันครับผม อ่า มีอาหารอยู่ สองแสนห้าพัน แคลแล้วนะ โอ้ มันเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยค่อนข้างจะตกใจนิดนึงนะ เพราะว่าเราเนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ย อาหารของเราเองก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นป่ะ ไปดูกันในเรื่องของอาหารเนี่ย มันบอกว่าเบอร์รี่รมควันเนี่ย แปดหมื่นห้าพัน แคลนะ สิ่งที่ผมกังวลในตอนนี้ก็คือ เมื่ออาหารมันเยอะเกินไปเนี่ย มันจะ เขาเรียกว่า อืม บูดครับผม ใช่ อ่า คือนี่ครับผม อ่ะ เหมือนมิดดองนะ อ่ะ มันเป็นบูดแล้ว เพราะว่าความสดของมันเนี่ย เหลือแค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ส่งไปหมักครับผม อาหาร สามหมื่น แค่ โอ้โห ลดไปเยอะนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะถึงยังไงซะ ไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยก็ ทำอะไรไม่ได้ครับ อืม ทำอะไรกับมันไม่ได้ละ ตอนนี้เนี่ยผมมีความคิดอยู่หนึ่งอย่าง นั่นก็คือการสร้างห้องครัวใหม่ครับ อ่า ในอดีตเนี่ยผมเคยสร้างห้องครัว คือ ไปดูกันในเรื่องของตู้เย็นก่อนครับ อ่า ตู้เย็นเนี่ยมันจะแช่อาหารในอุณหภูมิ หนึ่งองศาเซลเซียสนะ ดังนั้นแล้วผมเนี่ยคิดว่า อืม แล้ว ถ้าหากว่าเราเนี่ยแช่ไอ้เจ้า เกี่ยวกับ อืม อาหารของเราเนี่ย ในอุณหภูมิที่ต่ำกว่านั้นล่ะ เช่นติดลบ สิบ องศาอย่างนี้ อาหารของเราจะบูดอีกไหม อ่า นั่นคือความคิดของผมในตอนนั้นนะ เพราะว่า เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ อ่า รู้เกี่ยวกับการทำห้องคาร์บอนไดออกไซด์ อ่า ตอนนั้น ซึ่งตอนนี้เขาแก้บั๊กไปแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของห้องคาร์บอนไดออกไซด์นะ เอาละ ดังนั้นแล้วมาที่เรื่องของเราครับ ผมเนี่ยคิดว่าผมจะสร้างห้อง อ่า ห้องทำความเย็น ใช่ ห้องทำความเย็น เอาไว้เก็บอาหาร อ่า ในอดีตเนี่ยมันมีอีกหนึ่งวิธีครับ นั่นก็คือการที่เราเนี่ย สร้างห้องคลอรีน ซึ่งสร้างห้องคลอรีนเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนิดนึงนะ เออ เพราะว่ามันทำหลายระบบอ่ะ เออ มันทำหลายระบบ ซึ่งก็มันผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะยากนิดนึง แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นปัญหาของเรื่องนี้ครับ ประเด็นปัญหาของเรื่องนี้คือ ถ้าหากว่าเราสร้างห้องไอเย็นเนี่ย ซึ่งเราเนี่ยกำลังคิดจะทำอยู่นะในตอนนี้ แต่มันน่าจะไม่ใช่ part นี้เลยนะ แค่พูดตั้งเอาไว้ก่อน อ่ะ โอเค เอาละ เกือบลืมไปเลย ผมเนี่ยได้ขุดพื้นที่ตั้งเอาไว้แล้วนะ โอ้ มีคลอรีนเหลวด้วย คลอรีนเหลวเนี่ย อ่า สามารถทำประโยชน์ได้หลายอย่างครับ เช่น อ่า นำสลามมาแช่ไว้ในนี้นะ อืม เออ เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันคุณผู้ชม ถ้าหากว่าเรา อ่า อืม จะขุดตรงนี้ก็เสียดายนะ เนื่องจากมันอุดมไปด้วย อ่า ต้นข้าวสาลีครับ ค่อนข้างจะเสียดายเลยนะ ข้ามไปก่อนกันแล้วกัน <laughs> ในเรื่องของการเคลียร์สลาม เอาละ ในส่วนของ part วันนี้ครับผม เราจะมาสร้างไอ้เจ้านี่กันนะ มันก็คือ อ่า แปรรูปครับผม มันคือเครื่องสกัดโลหะ อ่ะ โอเค เราจะสร้างตั้งไว้ตรงไหนดี เอาเป็นตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็สร้างพื้นอย่างนี้ครับ เอ่อ สองช่องนะ อ่ะ แล้วก็เป็นระบบท่อน้ำครับ เป็นเครื่องปั๊มของเหลว นี่ แล้วก็ อืม อะไรอีกนะ ฐานครับ อ่า ห้องพักของเหลว อ่ะ แล้วก็ต่อท่อครับ ท่อน้ำนะ อ่า เอาเป็นสะพานเชื่อมของเหลวก็แล้วกัน โอเค หลังจากนั้นก็ต่อท่อครับ อืม โอเค แล้วก็ปล่อยท่อน้ำออกไปยังตรงนี้ อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็เราจะทำการขุดไอ้เจ้าต้นข้าวสาลีตรงนี้นะ เนื่องจากเราน่าจะ คือใช้ประโยชน์จากมันได้นั่นแหละนะ แต่ประเด็นคือมันมีอยู่นิดเดียวเอง อ่ะ ก็เลยไม่อยากจะใช้ประโยชน์จากมันสักเท่าไหร่ กดเร่งเวลาไปครับเพื่อให้ดูพอเรามาสร้างนะ อ่า หลังจากนั้นเราจะสร้างเป็นไฟฟ้าครับ เครื่องปั่นไฟนะ สองเครื่อง หนึ่ง สอง หลังจากนั้นใช้แบตเตอรี่อัจฉริยะมาควบคุมเรื่องของแบตนิดนึง แล้วก็ใช้สายไฟตัวนำครับ โอเค โอ้ ดูเหมือนว่าโลหะบริสุทธิ์ของเราจะไม่พอนะ แล้วก็ใช่แล้วครับ ถ้าหากว่าโลหะบริสุทธิ์ของเราไม่พอ เราก็ต้องมาใช้ไอ้เจ้าเครื่องนี้นะ โอ้โคตรเศร้าใจเลย เอาสักสิบพอ อืม ก็จะได้ประมาณสัก อ่า ห้าร้อยกิโลกรัม อ่า ผมคิดว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ ที่เราจะใช้บริการเครื่องนี้นะ ในการทำแร่บริสุทธิ์ อ่ะ โอเคครับ คุณผู้ชมมาดูนี่นิดนึงนะ อ่ะ มันคือสายไฟเว้ย สายไฟเนี่ย มันพัง อ่า แล้วก็ลูกของเราเนี่ยไปสร้างไม่ได้กดสั่งรื้อถอนตรงนี้ไปก่อนครับ โอ้ ดูเหมือนว่าตอนนี้น้ำเราเองก็เริ่มจะน้อยแล้วนะ อืม ผมคงต้อง อ่า บุกรุกสลาม ดินแดนสลามตรงนี้นะ แล้วก็ทำการ อ่า กู้น้ำตรงนี้ เอิ่ม คงต้องเริ่มทำจริงๆจังๆแล้วล่ะนะ เออ แพลนในหัวเนี่ยเต็มไปหมดครับ แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เออ ค่อนข้างเศร้านิดนึง เฮ้อ เอาละ รอให้ดูไปซ่อมสายไฟครับ โอเค นี่ครับมันส่งผลต่อนี่นะ อ่า ท่อว่างเปล่าเราผลิตออกซิเจนไม่ได้นะ ผลิตออกซิเจนไม่ทันใช้ครับ อืม เออ มีแต่เรื่องเต็มไปหมดนะ เยอะแยะตับแปะไปหมดเลย เอาจริงๆผมเนี่ยค่อนข้างจะเศร้าใจนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปัญหามันเขาเรียกว่ากรูเข้ามาเรื่อยๆนะ อ่า ก็ต้องจัดการไปทีละอย่างครับ ในตอนนี้เนี่ยเราจะจัดการเรื่องของ อ่า แร่ธรรมชาติ ไม่ใช่แร่ธรรมชาติ แร่โลหะบริสุทธิ์กันก่อน อ่ะ ซึ่งเราต้องใช้เครื่องนี้ครับ เป็นตัวกระทำนะ อ่า รู้สึกว่าผมลืมต่อท่อออก อ่า ใช่จริงๆด้วย ก็ต่อไปเลยครับ ต่อแบบนี้นะ อ่ะ ง่ายๆครับ อย่าไปซีเรียสอะไรเยอะ โอเค หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเราเมื่อดูปเมื่อเรารอให้ดูปสร้างไอ้เจ้านี่เสร็จนะ เราก็จะไปดูกันถึงเรื่องของไฟฟ้าครับ เนื่องจาก ตอนนี้เนี่ยมันคงจะน่าจะถึงเวลาละที่ผมต้องเอาจริง อ่า โอ้โห เอาจริง คืออย่างนี้เว้ย ถ้าหากว่าถามสาเหตุว่าทำไม เฮ้ย ทำไมถึงยังไม่ทำห้องไฟฟ้า อืม คือถ้าหากว่าทำห้องไฟฟ้าเนี่ย เราต้องทำการรื้อตรงนี้หมดเลยนะ อ่า เนื่องจากมันเป็นพื้นที่ที่แหล่งปั๊มก๊าซเนี่ย คือมันเกะกะไง เรามันเกะกะที่วางสายไฟของเรา อ่า ใช่ ดังนั้นเนี่ยมัน <laughs> จะพูดยังไงดี ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจมากเลย เออ ต้องรื้อต้องทำนะ เออ อืม โอเคครับ คุณผู้ชม ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ย ดูปจะทำห้องสกัดโลหะ ไม่ใช่ห้องสกัดโลหะดิ อ่า สถานที่ที่ที่เราเอาไว้ใช้สกัดโลหะ ให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะ แล้วทำไมเองถึงไม่มาเติมล่ะเนี่ย เออ ตั้งระดับเก้าไปเลย โอเค อืม ไฟฟ้าตรงนี้ต้องเต็มอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่นี่ครับผม ปาคู อายุ ยี่สิบสอง แล้วครับ แต่ว่าความป่าเถื่อนเนี่ยยังไม่ลดลงเลยนะ อืม ต้องทำยังไงดีแล้วเนี่ยคุณผู้ชม ตอนนี้ความป่าเถื่อนเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ไม่ทันช่วงอายุของมันว่ะ เราต้องทำยังไงกันดี เอ๊ะ แต่เรามีไข่ปลาคูครับ อืม เรามีไข่ปลาคู นั่นก็หมายความว่าในตอนนี้เนี่ย ถ้าหากว่าบังเอิญเจ้า เจ้า อ่า ปลาคูตัวนี้ตายนะ เราก็จะนำไอ้เจ้านี่มาวางไว้เลย มันคือนี่ครับผม อาหารนะ แล้วก็ไปที่กับดักจับปลา อ่ะ สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็แค่รอครับผม รอให้ดูปเนี่ยสกัดโลหะ บริสุทธิ์ในจำนวนที่เรียกได้ว่ามากนิดนึงนะ เนื่องจากถ้าหากว่าเราต้องการสร้างห้องไฟฟ้าเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องของไฟฟ้าครับ อ่ะ ไปดูกันที่สายไฟเมนครับ อ่ะ สายไฟเมนตัวนำนะ ใช้แร่โลหะบริสุทธิ์หนึ่งร้อย หม้อแปลงครับ ใช้แร่ แร่ไอ้เจ้า อ่า แร่ทองแดง แร่ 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 แร่ปนเปื้อน <laughs> ไม่รู้จะเรียกว่าแร่อะไรดี โอเค หม้อแปลงใหญ่ใช้สองร้อยครับ อืม ซึ่งในการ ในขั้นตอนการสร้างห้องไฟฟ้าเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องใช้แร่เยอะมากๆ ทำให้ผมเนี่ย เออ ค่อนข้างจะหนักใจนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเคลียร์ อ่า พื้นที่สร้างออกซิเจนของเรานะ พื้นที่สูบก๊าซออกซิเจนของเรา แล้วก็มาเคลียร์ห้องนี้ให้เป็นพื้นที่รองรับน้ำเน่าที่เราจะใช้กับเครื่องนี้ครับ ไฟฟ้านะ เป็นเครื่อง เอ่อ ไหนล่ะเนี่ย เครื่องปั่นไฟก๊าซธรรมชาติครับ อ่ะ เราจะสร้างเอาไว้ตรงนี้นะ สองเครื่อง โอเค วางแปลนเอาไว้ก่อน ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสร้างเครื่องนี้ด้วยครับผม มันคืออ่าเครื่องปั่นไฟไฮโดรเจนครับ มันบอกว่าใช้ไฮโดรเจนร้อยกรัมต่อวินะ ซึ่งเราเองก็มีไฮโดรเจนค่อนข้างจะเยอะนิดนึงละ โอเค กดสร้างไป เครื่องปั่นไฟธรรมชาติสองเครื่อง ไฮโดรเจนหนึ่งเครื่อง และก็เครื่องปั่นไฟถ่านหินสองเครื่องครับ อืม น่าจะเพียงพอกับ ระบบไฟฟ้าทั้งหมดของเราในตอนนี้นะ อ่ะ โอเคครับ ทำการรื้อถอนทั้งหมดเลยนะตรงนี้ เอาละในระหว่างที่มันรื้อถอนเราก็มาหากันครับว่าเราจะสร้างสถานที่ที่ตั้งเครื่อง อ่า อิเล็กโทรไลเซอร์ตรงไหนนะ อืม ทำไมต้องคิดมากวะ ตั้งตรงนี้ไปเลยแล้วกัน เออ ตั้งตรงนี้ไปเลยแล้วกัน เอาแบบง่ายๆ easy easy นะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนพื้นตรงนี้เป็นพื้น พื้นระบายให้หมดก่อน โอเค เปลืองแร่นะเนี่ย ทองแดงตั้งร้อยกิโลกรัมนะ เออ โคตรเปลือง โอเค หลังจากนั้นก็มาสร้างพื้นธรรมดาครับ ปกติ โอเค ก็สร้างพื้นตั้งเอาไว้ สั่งรื้อถอนตรงนี้นิดนึง แล้วก็ โอ้ น้ำมาจากไหน น้ำมาจากการที่เราตัดท่อครับ เออ โอเค แล้วก็ อ่า ถูนิดนึง คือลืม ลืมคิดไปเลยนะว่า เฮ้ย อิเล็กโทรไลเซอร์เนี่ยมันต่อท่อน้ำเข้ามา แล้วเราก็บังเอิญไปตัดท่อมัน อืม ก็ไม่เป็นไรครับ มันเป็นพื้นที่ด้านล่างนะ ไม่ค่อยจะมีปัญหาสักเท่าไหร่ เอาละ เราไปวางออกซิเจนกันก่อน อิเล็กโทรไลเซอร์ โอเค หนึ่งเครื่องตรงนี้ แล้วก็หนึ่งเครื่องตรงนี้ หลังจากนั้นก็ลากท่อน้ำครับ โอเค แล้วก็ ไฟฟ้าครับผม ลากสายไฟนิดหนึ่ง โอเค ดูของเราเนี่ยก็ เฮ้ย เดี๋ยวนะ คามินกำลังหลับ เอ่ม อย่าบอกนะว่าเองลงไม่ได้ ใช่ไหม ใช่ไหม เอา แล้วก็กดล็อกไปครับ สั่งย้ายมาเลย อ่า ถ้าหากว่าเอง เองปวดฉี่ เองปวดฉี่ เองก็ไปฉี่ดิเฮ้ย ไป เข้าห้องน้ำ ไป คามิน โอ้โห ชิบหายแล้วคุณผู้ชม ถ้าหากว่ามันฉี่ใช่ไหม แน่นอนมันต้องไหล ลงแหล่งน้ำแน่นอนเลยว่ะคุณผู้ชม คามินเองทำกันได้นะ โอ้โห แหล่งน้ำของเรา อ่า ชิบหายแล้ว เออ น้ำใส โอเค อย่างน้อยแล้วตอนนี้เนี่ย เอ่อ เดี๋ยวขอไปดูในเรื่องของท่อน้ำนิดนึงครับ ท่อน้ำ ท่อน้ำ ท่อน้ำอยู่ไหนเนี่ย ท่อน้ำ โอเค ดูเหมือนว่าจะมีน้ำเน่า <laughs> โอ้โห น้ำเน่าติดไปนิดนึงนะ โอเค รู้สึกเหมือนกับว่าเราจะมี skill ล้างท่อใช่ไหม เอ่อ เดี๋ยวเราขอตัดสายไฟตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน เอ่อ รื้อถอนครับ เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวกดที่สายไฟด้วยกัน รื้อถอนครับ โอเค แล้วก็กดเช็ดถู เช็ดถู เช็ดถูไวๆ โอเค คามินเอ้ย แล้วทำไม อ๋อ โอเค ขอโทษด้วยคามิน ผิดที่เราเอง เอาละ ไปเลย เอาละ เดี๋ยวเราจะมาอุดรูตรงนี้กันนะ เนื่องจากปัญหา ปัญหาของฉี่ครับ อ่า เดี๋ยวมันเผื่อบางทีในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีกครั้งนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ฉี่แตก อ้ำทำไม อ๋อ โอ้โห ทำไมผมสะเพร่าอย่างนี้วะ โอเค เดี๋ยวขอลากไปก่อน แล้วก็ทำการเช็ดถูครับ อืม โอเค ทำไมวันนี้เราสับเพร่าจังเลยวะ เอาไหม เอาไหม โอเคครับ ดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยห้องไฟฟ้าของเราเนี่ยก็จะสร้างเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ แต่ผมขอต้องขอบอกเอาไว้อย่างนี้ก่อนว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะไม่ อ่า ต่อสายไฟแล้วก็ทำ อ่า อะไรจุกจิกจุกจิกนิดหน่อยก่อนนะ อ่า เนื่องจากว่าผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นไอ้เจ้านี่ก่อนครับ มันคือ อืม ไฟฟ้า มันคือนี่ครับผม หม้อแปลงขนาดใหญ่ อ่ะ เราน่าจะสร้างได้ประมาณหนึ่ง สอง โอเค ได้สองเครื่องนะ ก็ เดี๋ยวลองดู กันก่อนว่าเราจะสร้างได้กี่เครื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอา แค่สร้างไว้เฉยๆ เอาละ เดี๋ยวผมขอวางแบบแปลนห้องไฟฟ้าของเราก่อนนะนิดนึง โอเคฮะ คุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้วางแบบแปลน อ่า เขาเรียกว่าโรงงานผลิตไฟฟ้า ใช่เหรอ เออ ใช่แหละ มันคือโรงงานผลิตไฟฟ้านะ อ่า ผมก็ได้ทำการต่อท่อไปแล้ว ซึ่งในตอนนี้มันก็จะงงนิดนึง เออ เนื่องจากมันยังเป็น เขาเรียกว่า เป็นพิมพ์เขียวอยู่ ใช่ครับผม ยัง ยังเป็นพิมพ์เขียวอยู่นะ อ่ะ โอเคครับ ใน เอ่อ มันมีคอมเมนต์ คอมเมนต์หนึ่งนะ เอ่อ ผมจำชื่อคนคอมเมนต์ไม่ได้ละ อ่ะ เขาบอกว่า filter card เนี่ย ไม่ต่อสายไฟได้ไหม อ่า คือ เท่าที่ผมเข้าใจนะ อ่า ผมอ่านคอมเมนต์แกแล้ว เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย คือ แกบอกเชิงประมาณว่า เฮ้ย การ์ด เอ่อ ไม่ใช่การ์ดดิ อ่า filter card เนี่ย มันเป็น bug เมื่อก่อนเนี่ย คือเราไม่ต่อสายไฟก็ได้ อ่า อารมณ์ประมาณนั้นครับ คือผมอ่านเข้าใจอย่างนั้นจริงๆ อ่า สรุปแล้วในตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วครับ มันจำเป็นต้องต่อสายไฟแล้วนะ เออ โอเค เนื่องจากเนี่ยผมต่อสายไฟแล้วก็ต่อท่อครบหมดละ มันบอกว่าไปบล็อกครับ อ่า น่าจะเป็นเพราะว่ามันเข้าเครื่องนี้ไม่ได้นะ เนื่องจากมันต้องต่อสายไฟ โอเคครับ โอ้ ดูเหมือนว่าดูปเองก็สร้างให้เรา กำลังจะเสร็จด้วยเช่นกันนะ อืม ค่อนข้างจะดีเลยแหละ เอาละตอนนี้ทองแดงทองแดงของเราศูนย์กิโลกรัมครับโอเค เข้าใจเข้าใจ เอาละสร้างเสารูตัวเลยก็แล้วกัน เริ่มจากตรงนี้ครับ พอเป็นตรงนี้นะ ลากยาวมันเลย โอเคจนถึงตรงนี้หลังจากนั้นก็ทำบันไดในส่วนที่เรายังไม่ได้สร้างนะอ่า โอเค เนื่องจากทำอย่างนี้เนี่ยรูปจะไม่เสียเวลาเดินทางนะอ่ะ คือสมมุติว่าออกมาจากตรงนี้ใช่ไหมต้องการมาห้องนอนก็รูดลงมาจ้องอ่าโอเคประมาณนั้นประมาณนั้น ในอนาคตเนี่ยผมมีแผนผมมี plan ที่จะย้ายไอ้เจ้าเครื่องอิเล็กโทรไลเซอร์อีกนะอ่าไม่ใช่ผมตั้งเอาไว้ตรงนี้ เพียงอย่างเดียวอ่าผมมี plan จะย้ายอีก แต่ก็ไม่ใช่ในเร็วๆนี้แหละนะ เฮ้ย มาดูกันที่อาหารครับเหลือแค่ หกหมื่นเก้าพัน แคลละ จาก <laughs> เฮ้ย จากเอ่อจากตอนต้นนะที่มันมีอยู่ สองแสน แคลใช่ป่ะโอ้โห อาหารลดไวมาก ผมกลัวว่าถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยอาหารมันจะไม่พอครับ เอาล่ะเดี๋ยวขอสร้างบันไดลงมาอีกอ่านิดนึงหลังจากนั้นก็ขุดตรงนี้ครับอ่า มันจะได้ไปเก็บขนมปังอ่าไม่ใช่ขนมปังเย็นข้าวสาลีเย็นให้เรานะ โอเค แล้วก็ต่อบันไดลงมาตรงนี้เลยครับ อ่ะ โอเคดูปเองก็มาสร้างไอ้เจ้าเครื่องสกัดโลหะให้เราเรื่อยๆนะ เอาแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Pitting Port นะอ่ะ เมื่อคุณผู้ชมได้ยินผมพูดถึงรายการ Pitting Port เนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าเราต้องการคนเพิ่มใช่ไหมอ่ะมันไม่ใช่ครับ คือรอบนี้เนี่ยมาเป็น Ashcan ครับผมการก่อสร้าง สิบหก สี่ร้อย ความเร็วในการก่อสร้างนะคือสร้างมาเอ่อคือ Ashcan เนี่ยมาเพื่อก่อสร้างล้วนๆเลยความเร็วในก่อสร้าง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็นโรคกัวรูครับมันขุดไม่ได้แล้วก็เป็นโรคโลหิตจางด้วยความว่องไวลบห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับตัดทิ้งไปเลยเราไม่ชอบรูปอย่างนี้ กองฟางต่างแดงเป็นทองแดงสี่ร้อยกิโลกรัมน่าสนใจครับ แล้วก็อามารีครับอ่ะ skill กากๆกันนะ <laughs> โอเคที่เราสนใจคือนี่ครับผมปลาคู่ อืม กดเลือกมา พิมพ์ โอเคหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาพังเจ้านี่ครับสั่งรื้อถอนโอเค เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยปลาคูก็จะกระโดดลงมาครับแล้วก็ลงมายังแหล่งน้ำตรงนี้นะอ่าเราก็จะจับ พามาใส่ตรงนี้ โอเคครับทองแดงของเราในตอนนี้ปาไป สองพันสี่ร้อย กิโลกรัมแล้วนะก็ขอสร้างสายไฟต่อเลยแล้วกัน อ่ะได้สาระมาเยอะแล้ว เอาเป็นสายไฟตัวเมนครับลากไปอย่างนี้เลยนะ โอ้โห จนแน่รอบนี้ แล้วก็ลากไปอย่างนี้ครับ โอ้โห กี่เส้นวะน่ะ ในที่สุดมันก็หมดครับ โอเค แต่ใน part นี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเราจะสำเร็จไหมนะ ไอ้เจ้าการ สร้างโรงไฟฟ้าของเราเนี่ย โอเคครับ มาถึงหัวข้อหลักของวันนี้กันละ เราต้องเร่งระดับฮานเป็นระดับเก้านะตรงนี้ เนื่องจากนัดคุณผู้ชมเอาไว้แล้วว่าตอนนี้เราจะมาเปิดห้องไอ้เจ้านี่กัน ก็เดี๋ยวรอให้มันมาครับ แล้วเมื่อไหร่เองจะสร้างแล้วเนี่ย เออ สร้างให้มันเสร็จๆไป อืม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวท่อก็เสีย เดี๋ยวท่อก็พัง ก็รื้อถอนไปเลยครับ อืม ง่ายๆ เดี๋ยวเราจะ ปิดผนึกเครื่องนี้เอาไว้ก่อน <laughs> ปิดผนึกเครื่องนี้ไว้ก่อน โอ้ย อ่า โอเค มันก็จะร้อนนิดนึงนะ อ่า เดี๋ยวดูสิ แต่อีกเดี๋ยว อ่า อุณหภูมิเย็นในไบโอมน้ำแข็งเนี่ย ก็จะทำให้มันเย็นขึ้นเองครับ โอเค ที่เหลือก็แค่รอให้ดูปมาสร้างบันไดตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดห้องแห่งความลับกัน อู้ ไบโอม อ่า ปล่องไอ้น้ำอุ่นครับ อยู่ตรงนี้เลยนะ อ่า ค่อนข้างจะง่ายนิดนึงนะ เออ ตรงนี้เนี่ย เราก็แค่ขุดลงมาตรงนี้ โอ้ ง่ายๆครับ เอาละ ดูปได้ทำการ จะพูดยังไงดี ขุดลงมาละ ประตูนิรภัยครับผม สถานะในปัจจุบันก็คือล็อกอยู่นะ เรามาสแกนนิ้วกันเลย โอเคฮะ คุณผู้ชม ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า เฮ้ย คือผมเนี่ย อ่า จ้องอยู่ที่ประตูนะ พอเปิดประตูปุ๊บ อ้าว ไม่มีอะไรเหรอเนี่ย ก็สั่งรื้อค้นครับ แล้วก็สำรวจดู โอเค ไฟล์เก่าเราไม่สนนะ เอาละ มีต้นข้าวสาลีด้วย ก็จัดเก็บไปครับ เปิดเก็บเกี่ยวนะ ไม่ใช่จัดเก็บ โอเค ตรงนี้มีต้นวีดเวิร์ดหนึ่งต้นครับ แล้วก็ตรงนี้มีข้าวสาลี ก็เราจะขุดไปในแนวไหนดีคุณผู้ชม เพื่อที่เราจะไปเอาไอ้เจ้า อ่า เขาเรียกอะไรนะ อืม เอาเป็นเครื่องสแกนสมองแล้วกัน อ่า เรียกแบบชื่อเต็มๆของมันเนี่ย มันชื่อว่า Neural Vaccinator อ่านยากชิบหาย เออ โอเค กดขุดไปครับ อืม เพื่อที่เราจะไปเอาไอ้เจ้าเครื่องสแกนสมองตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็ต่อบันไดนิดนึง แล้วก็ตรงนี้ก็ ขุดลงมา เอาละดูมารื้อค้นละ โอเค ได้เป็นอะไร สารอาหารแท่งแปดร้อยแคล ข้อดีของแท่งสารอาหารเนี่ย คือมัน อ่า ไม่มีวันหมดอายุใช่ปะ รู้สึกว่า อ่า ใช่ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ มันไม่มีวันหมดอายุนะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีของมันเลยแหละนะ แต่ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือ ลบหนึ่งครับ ใช่ ลบหนึ่ง ก็ไปกดที่ Neutral Vector ครับ ไปดูกันที่เรนก็แล้วกัน อ่ะ ผู้โชคดีรอบนี้ก็คือเรนครับ แล้วก็ตั้งเป็นระดับเก้าครับ อ่ะ เดี๋ยวรอให้เรนมาใช้บริการเครื่องนี้ โอเค เรนเข้ามาละ จอสมอง โอเค กด เสร็จสิ้นครับ รู้สึกแปลกๆนะมันบอก อ่ะ โอเค ฟิวสมองของเรนยังคงสั่นอยู่เลย ไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อน เรนได้รับ เรนได้รับลักษณะติดตัวเพิ่มเติมคือล่ำครับ อ่า ความแข็งแกร่งบวกสิบ รู้สึกว่ามันจะบวก อ่า จำไม่ได้ละ ช่างมันครับ โอเค เรนผู้โชคดีของเราเนี่ยได้รับล่ำอีกแล้วนะ รู้สึกว่าคนแรกของเราเองก็จะเป็นล่ำด้วยหรือเปล่า เอ๊ะหรือไม่ใช่ โอเคครับ มาสรุปผลของ part นี้กันเลยดีกว่า ผมเนี่ยได้ทำการก่อสร้าง เอ่อ มันเคยก่อสร้างนะ <laughs> ถ้าจะพูดได้ถูกคือมันเคยก่อสร้างนั่นแหละ ผมเนี่ยได้ทำการก่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า ไอ้เจ้านี่ครับผม แปรรูปนะ มันคือเครื่องสกัดโลหะ เดี๋ยวเราเอามาตั้งเอาไว้ต่อเลยดีกว่า อ่ะ แล้วก็ต่อท่อครับผม เนื่องจากเราเนี่ยใช้งานเครื่องเจ้านี่หนักเกินไปนะ ทำให้มันร้อนครับผม ในเมื่อมันร้อนเนี่ยก็จะทำให้เกิดการจะพูดยังไงเดีย เอ่อ ในเมื่อมันร้อนเนี่ยมันก็จะ อ่า ท่อก็จะแตกครับ อ่า ใช่ท่อก็จะแตก ดังนั้นแล้วเนี่ยทางที่ดีผมแนะนำว่า อย่า อย่าใช้งานหนักเกินไปนะ เออ โอเค เราได้สร้างเครื่องสกัดโลหะครับ แล้วก็ได้สร้าง ได้เริ่มต้นก็แล้วกัน ได้เริ่มต้นสร้างห้องไฟฟ้านะ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเสร็จใน part หน้าแหละ เออ มันน่าจะเสร็จใน part หน้าแหละคุณผู้ชม ไม่ใช่ใน part นี้แน่นอน โอเคครับ ในเมื่อเราได้สร้างห้องไฟฟ้านะ ที่เหลือก็แค่เป็นการต่อสายไฟ แล้วก็ต่อไปยังไอ้เจ้าหม้อแปลงใหญ่ แล้วก็ต่อสายไฟไปยังหม้อแปลงเล็ก อ่า ใช่ประมาณนั้นครับ เอาละ ในส่วนของต่อไปเราก็ได้ปากคูมานิดนึงนะ แล้วก็เอาพาไปใส่ในเจ้านี่ละ โอเค แล้วก็ใน part นี้เนี่ยผมได้ไปสำรวจเจ้านี่ด้วยครับ มันคือ อ่า อารยธรรมโบราณ โบราณหรือเปล่า เอ่อ มันไม่น่าจะโบราณนะ เพราะมันดูทันสมัยกว่า <laughs> เพราะมันดูทันสมัยกว่า อ่า ดูของเราอีกนะ อ่า อ่า ดูโต๊ะนี้สิคุณผู้ชม โต๊ะนี้ อ่า มีกระเช้าดอกไม้ ไม่ใช่กระเช้าดอกไม้ดิ ตะกร้าผลไม้ อ่า มีตะกร้าผลไม้วางอยู่ แล้วไปดูโต๊ะกินข้าวของรูปเราครับ นี่นะคุณผู้ชม อืม ดูยังไงก็มันเป็นอารยธรรมที่เหนือกว่าชัดๆ <laughs> โอเคครับ เอาละ เราปิดท้ายด้วยการดู Fishing Port กันแล้วกัน เลือกมิมเขียวครับ โอ้ บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสองบวกสี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งโอเค เราเอาเป็นไข่แฮดครับ พิมพ์มาเลย อ่ะ อาหารของเราขึ้นไปเป็นแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันละ อุดมไปด้วยอะไรบ้าง ดูสิ มีปังเย็นครับ อ่า คือตอนนี้เนี่ย สาเหตุที่ดูปของเรายังมีชีวิตรอดอยู่จนถึงปัจจุบันเนี่ย ผมบอกได้เลยคำเดียวนะ ปังเย็นครับ อืม ปังเย็นช่วยชีวิตเลยแหละ คือไอ้เจ้าพวกนี้ครับ เนี่ย ไอ้เจ้าพวกต้นข้าวสาลีเนี่ย เอ่อ ระยะเวลาเติบโตในพื้นป่า เจ็ดสิบสอง cycle เฮ้ย มันนานจังวะ แต่ถ้าหากว่าปลูกในแปลงเนี่ย แค่ สิบแปด cycle นะ เออ น่าปลูกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาละ มันยังไม่ใช่เวลาในที่เราจะต้องทำในตอนนี้ครับ อ่า ใช่ อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ย เราได้สร้างไอ้เจ้านี่ครับ เสารูดตัว ไว้ให้ดูปรูดนะ อ่า มันจะเพิ่มความเร็วในการทำงานของดูปขึ้นเยอะเลยแหละ โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผม สำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย